สวัสดีครับพี่น้องครับ มื้อนี้ก็สิพาพี่น้องเฮามาเบิ่ง ผักที่บ่ปลอดสารพิษครับ ผักปลูกเอง แต่ว่าสิมาพาพี่น้องเฮามาเบิ่งผักที่บ่ปลอดสารพิษในตลาดแต่อยู่นี่ปลอดอยู่ พี่น้องฟังบ่ผิดดอกว่า บ่ปลอดสารพิษ เขามีตั้งแต่พาพี่น้องเฮาไปเบิ่งผักปลอดสารพิษเนาะ แต่ผมก็คันแข้วอยากบอกอยากพาพี่น้องเฮามาเบิ่งผักที่บ่เคยปลอดสารพิษ ที่มันอยู่ในตลาดบ่เคยปลอดสารพิษ นี่ก็คือผัก ถั่วฝักยาวแหละนี่กำลังเป็นดอกเลย นี่ปลูกรุ่นที่สองแล้วปีนี้ <laughs> รุ่นหนึ่งมันเบิดไปแล้วปลูกเที่ยนึงก็ได้กินโดนได้หลายๆ โอ้ยเดือนสองเดือนผลมันก็จะเบิด มันเป็นไปเรื่อยๆของมัน กับไอ้อีกอย่างหนึ่ง ก็แตงกวานี่แหละที่บ่ปลอดสารพิษแหละ นี่ผมเก็บมาเบิ่งเลยไอ้หน่วยหนึ่งนี่ มีฮอยแมงเจาะ นี่หมองนิ้วโป้ <laughs> มีแมงเจาะแต่น้อยมันก็เลยงอ คันงอแบบนี้นี่ บาทหนึ่งเขาก็บ่ซื้อแต่เขาฉีดยา ฉีดยาเวียนมือสองมือสามมือฉีดเท่านึง บ่ทันก็ฉีด แต่แต่แมงลงเนาะแมงหลายก็ฉีดหลาย หน่วยมันสีงามสีตรง กิโลละสิบกว่าบาทขึ้นไปละ พี่น้องเขาก็ซื้อกินดีหมู่นี่ ไอ้หมู่นี่ไอ้เขาฉีดยานี่ไอ้หมู่บ่ฉีดยานี่โอ้ย เขาเอาไปขายนี่เขาสิอยากหัวรอบพุ่นละ อันนี้หน่วยหนึ่ง งอคือกันเบิดบ่บ่มีสิมาตรงเลยที่บ่ฉีดยา เขาก็สิเอาไปขายตลาดเขาก็สิว่าสร้างกล้ามาเนาะเจ้าก็สิว่าอายเขาบ่กล้าเคยเอาไปดอก พวกขายเนี่ยเขาทิมอยู่น้ำไห้นั่นเซลเลย เขาคัดทิมโยนทิมอยู่น้ำหมองเขาปลูกกันละเขาเก็บแล้วเขาคัดทิมเขาเอาแต่มุมงามไว้ช่วยใส่ถุงถุงละสิบโลจ้ะ แต่เบิ่งเขาซุ่มพี่ซุ่มน้องซุ่ม หมู่พวก อยู่บ้านนี่แล้วก็ปลูกส่งขายคือกัน ขายตลาดใหญ่เขานี่แหละตลาดสด ตลาดผักสด น้ำอำเภอน้ำอย่างนี้แหละ คันทั่วผักเหย้านี่คันบ่ฉีดยานี่ก็ หน่วยมันเปิดมากก็เป็นป่องเป็นเปาะ คือใส่กรอกนี่ไหม สี่หาหน่วยก็เป็นง้อง้องางเป็นปุ่มเป็น <laughs> มันบ่อวยช่วยคือยังยังไอ้หมูเขาฉีดยานี่ หมูเขาฉีดยานี่มันสิงามแต่ว่ายามเขากินเขาเขาหูว่าเขาฉีดยาเนี่ย ถ้ากินไปก็คิดไปแล้ว กินไปคิดไปว่าโอ้ยยำถึกแต่ยาเนาะว่า ทั้งเสียเงินเดียวยังสิมาเอายากินยาอีกอยู่ แต่ว่าคนปลูกเขาก็ เขาบ่อยาก ฉีดแล้วเขาว่าเปลืองยา ทั้งสารพิษก็จะถึกคนฉีดคนหยัง เปลืองค่าแรงเปลืองค่ายา ยังเขาเจ็บสิติดไม้ติดมือ ยา บัดนี้ คนที่เขาปลูกนี่เขาบ่กินดอก ไอ้เขาไปให้ไปฟู่เขาเอาผักไปแต่บ้านเดี๋ยวน้ำหัวน้ำสวนนี่ตัวไปน้ำไอ้ขางหัวผักกระถินริมรั้วยังมัน ถามเขาคือบ่กิน <laughs> ผักอยู่ในสวนคือบ่กิน เขาว่าไอ้ นี่ยังล่ะ บ่กินทุกอย่างที่ปลูก เขาว่า เขาปลูกอีหยังเขาบ่กินนะ มันกลับกันเด้ ปลูกทุกอย่างที่กินกินทุกอย่างที่ปลูกเด้เขาว่าแต่นี่ บ่กินทุกอย่างที่ปลูกเพราะว่า เขาหูเนาะเขาฉีดยา กระตานเลือตนเกษตรกรอยู่เด้ หน่วยบิบิดเบี้ยวนี่บ่ซื้อ น่าจะซื้อให้แน่เนาะ ท่านซื้อให้ก็สิปลอดสารอยู่ บ่เปลืองนั่นบ่เปลืองนี่ ปลอดภัยทั้งคนเฮ็ดคนกิน อันนี้ยังเห็นไว้ง้อๆไปเลย เขาก็สิว่าโอ้ยสร้างกล้าเอามาตลาดก็สิว่าบอกเขาบ่เอาให้ซื้อยังบ่เอาเลย บ่เอาเลยล่ะ บ่บ่ต้องว่าขายนะให้ซื้อ ให้ซื้อยังว่าแพงเลย อันนี้ผักปลอดสารแท้ทั้งหมดนี้บ่ได้ฉีดยาให้เที่ยดอกฉีดบ่ฉีดมันก็บ่เป็นหยัง ผักอิหยัง ผักขมอ่ะ มะระขี้นกเนาะ นี่จังบักฮุงบักหยัง จังแตงกวานี่ก็ สมควรอยู่ มันปอกเปียกออกได้แต่ถั่วฝักยาวนั่นที่ มันปอกเปลือกบ่ได้ นี่จัง บักนาวนี่หน่วยดำหน่วยหยังเนี่ยก็บ่สร้างหัวมันน้ำมันสมอยู่ ข้างในมันงาม เราก็บ่ต้องไปฉีดยามัน กินทุกอย่างที่ปลูกละอยู่นี่ ปลูกทุกอย่างที่กิน แต่ว่าอยู่ในเขาเฮ็ดส่งตลาดนี่เขา บ่กินทุกอย่างที่ปลูกเขาว่า เขาปลูกเขาบ่กินเอง <laughs> เออคลิปนี้ไว้นี่ซ้ำนี่ก่อนพี่น้อง ก็คันเขียวเนาะอยากเว้าให้พี่น้องเขาฟัง ก็เห็นแล้วเขาบ่บอกกันบ่เล่ากันมันก็อึดอัดนะก็บอกให้พี่น้องฮู้ ตั้งแต่กลัวให้ปอกซะก่อน แต่ว่าทั่วนี่มันจำเป็นเด้อปอกบ่ได้ คลิปนี้ก็ไว้ซ้ำนี้ก่อนเด้อพี่น้อง คลิปหน้าพ้อกันใหม่สวัสดีครับ